เรียงราย เก็บงำความหมายซ่อนอยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับพบกับคนค้นคนถอดรหัสชีวิตครับ
คนต้นเรื่องของรายการคนค้นคนในคืนวันนี้เป็นข้าราชการต้นแบบ ทำงานกับ เด็กทำงานกับ
ผ้าขาว
ผ้าขาวนะครับเป็นครูครับ
ขอให้ทุกคนกล่าวตามข้าพเจ้า
ทั้งสิ้นเถิด
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ที่มีทุกข์
ที่มีทุกข์
ขอให้มีสุข
ขอให้มีสุข
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ที่มีสุข
ไม่อยากมายืนเท่าไหร่หรอก มันร้อน พวกเรายังดีนะครับได้หันตูดให้แดด แต่ครูหันหน้าใส่แดดเต็มๆ แต่ตอนนี้เตรียม จริงๆคุณครูว่า
มีสุข
ที่มีสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศ
ไม่กลัว คุณยายสวัสดีค่ะ ขาดเรียนไปก็ก็เพราะเขามาดูแลยาย
แต่ช่วงนี้ขาดบ่อยช่วงนี้ขาดบ่อยนะเห็นเดี๋ยวยายไม่สบาย ดาวพายายไปหาหมอบางทียายไม่สบายกินข้าวหรืออะไรไม่ได้เหนื่อยใช่ไหมโทรมาปุ๊บก็ก็รีบมาเลยก็พาไปโรงพยาบาลบางทีหมอให้นอนใช่ไหม เรียนครึ่งวันบางทีก็กลับมาเอายายไปไปโรงพยาบาลเนี้ย ช่วงนั้นยาย เข้าเจ็ดวันมั้งเขาก็ขาดเรียนตลอด ไม่มี
ดูว่า แม่ จากที่เราดูว่า เด็กอะมาโรงเรียนเนาะ ดูดีแต่งตัวสะอาดสะอ้านแต่เรา พอมาดูชีวิตเขาแล้วมันไม่ใช่เลยน่าสงสารมากเลย อย่างละอองดาวเนาะเราคิดว่าเขาโดดเด่น ทุกเรื่องดูดีแต่ พอเรามาเจอบ้านเขาแล้ว ไม่ใช่เลยเขาต้องรับผิดชอบ ยายที่ป่วยเดินไม่ได้แล้วก็ขาดเรียน แต่ก็จะมีใครเข้าใจไหมว่าเขา ต้องดูแลยาย เราก็ต้องมาดูแลเขาอีกแรงหนึ่งพ่อแม่ก็ไปทำงานต่างจังหวัดหาแต่เงินส่งแต่ไม่ได้รู้ว่าลูกต้องทั้งเรียนทั้งต้องมาดูแลคุณยายอย่างนี้นะคะ
เป็นไงครับ สอนเด็กที่ผ่านมาสนุกไหม
อ๋อ สนุกสนานกับเด็กน้อย อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ทั้ง เล่นบ้าง เรียนบ้าง กิจกรรม ตามประสา ไม่ค่อยซีเรียส เกษมศักดิ์ ครับ จักรินครับ เจ้าไม่เคยขาด กฤษดา ชัยวัฒน์
เห็นเนาะคุณสุรีสอนเป็นไงบ้าง
อ๋อสนุกมากเลยครับ น่าเรียนครับ
ได้
แล้วก็อารมณ์ดีด้วยครับ ได้ความรู้ดีครับ
พี่มี หลักการในการดำเนินชีวิตยังไงครับนี่
หลักการในการดำรงชีวิต ส่วนถ้าด้านเรื่องครอบครัวนั้น พี่พยายาม คิดว่า ถ้าเราจะ มีครอบครัวเราก็จะทำครอบครัวให้มีความสุขที่สุดนะคะโดยมีเหตุผลไม่ทะเลาะกันอันนี้ใช้ชีวิตร่วมกันมากับ สา คู่สมรสมาได้เป็นเวลาสิบสี่ปีเราจะเห็นว่าเราจะไม่ได้ทะเลาะกันเลยนะคะจะใช้เหตุผลจะใช้ความหลักการอดทนอดกลั้นในการ ใช้ชีวิตครองเรือนนะคะ
อ่ะเห็น เห็นแม่ทำอะไรบ้าง
เห็นแม่ทำ ตื่นเช้าเลย ก็ให้ข้าวหมาถูแล้วก็ถูบ้านกวาดบ้าน
แม่พาเราทำอะไร
สอนให้มีความรับผิดชอบ
แม่ตั้งใจทำงาน แม่เป็นครูที่ดีแล้วก็เป็นแม่ที่ดีให้หนู
ก็อยู่ด้วยกันก็มีความเข้าใจ ก็คล้องชีวิตกันมาตั้ง สิบ สิบกว่าปี มีลูกสองคนก็ อบอุ่นไม่มีอะไรกระทบกระทั่งกัน อยากได้อะไร แม่บ้านก็จัดให้
ครูเอี่ยวก็เป็นคนมีน้ำใจจ้ะใจบุญทำบุญ ชอบไป ช่วยเหลือชาวบ้าน
อ๋อ
มีน้ำใจ
อืม
ในด้านการงาน เราก็ เอ่อทำเต็มศักยภาพของเราที่มีอยู่นะคะ โดยไม่กักกันความรู้หรือแบ่งเด็กนักเรียนว่าควรจะสนใจใครให้ความรักเท่าเทียมกันทั้งหมดนะคะ แล้วก็เชื่อว่าการทำงานนั้นจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อเราต้องมีเพื่อนร่วมงานที่ดี มีทีมงานที่เข้มแข็ง เราจะไม่สามารถทำงานสำเร็จได้โดยไม่มีเพื่อนร่วมงานนะคะ
อืม
ครูปริศราก็เป็นคนที่ดีคนหนึ่งเนาะอัธยาศัยดี มีมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนครูทุกคนและนักเรียนก็เป็นที่รักของทุกคน
เอ่อทำไมถึงได้มาเป็นครู เกิดมาก็คือเห็นภาพพ่อกับแม่ไปโรงเรียนนะคะ ก็เลยมีความคิดว่าเออถ้าเกิดเราเป็นครูคนหนึ่ง แล้วก็มาสร้างพัฒนาเด็กให้มีเอ่อชีวิตที่ดีหรืออยู่ได้สังในสังคมที่ดี แล้วก็มันเป็นอาชีพที่เหมือนน่าภาคภูมิใจไปตรงไหนก็มีคนยกมือไหว้ทักทายหรือให้เกียรติอะไรมากมายก็เลยเลือกที่จะอยากมาเป็นครูแล้วก็เพื่อที่จะให้ความรู้กับ เอ่อเด็กให้เต็มศักยภาพนะคะ
อืมแล้วเป้าหมายนะครับเป้าหมายชีวิต
เป้าหมายชีวิตสำหรับด้านเด็กนักเรียนก็อยากจะให้เขาเป็นคนดีในสังคม สามารถอยู่ได้ในสังคมเอาชีวิตเอ่อเอาตัวรอดได้ดีนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเก่ง แต่สามารถใช้เอ่อชีวิตได้อย่างความสุขมีความสุขในสังคมนะคะ
ใช่ไหมครับ ไม่เคย
เวลากลับมาบ้านนี่ตอนเย็นทำอะไรบ้างครับ
ก็ให้ข้าวไก่ดูแล ตามภาษาไก่เออส่วนมากเขาเรียกว่าไผ่เลี้ยงน้อง เวลาหน้าฝนเราก็ได้กินหน่อไม้แล้วเผลอๆเป็นไก่ที่อาจจะเป็นไก่เงินแสนในอนาคต ก็มันการใช้ชีวิตมันมันได้ ได้มาจากพ่อส่วนหนึ่งที่พ่อ บอกพ่อสอนไว้ว่า นกน้อยทำรังแต่พอตัว เวลาเรียกลูกๆไปทุกครั้งแกก็จะพูดแต่คำนี้แหละ ถึงกระทั่งเวลาแกบางทีเวลาแกกินเหล้ากินอะไร เหมือนกับ พูดย้ำแต่เรื่องแบบนี้แหละนกน้อยทำรังพอตัวนกน้อยทำรังแต่พอตัว มันก็ทำให้ปลูกฝังมา เรื่อยๆ แล้วพ่อแกก็เป็นคนพาไป หาปลาหว่านเห ใส่เบ็ด หาเห็ด หาอะไรทุกอย่างตามวิถีธรรมชาติ ไปตามตามภาษาของ ชาวบ้านวิถีชาวบ้าน จน จนมันเป็นนิสัยติดตัวว่า เรา เพียงพอพอเพียงอยู่กับ ชีวิต ไม่ไม่ไม่ดิ้นรนอะไรมากมาย ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสบายๆ กับ ครอบครัว ก็จะมาในแนวเดียวกันเพราะว่าพื้นฐานของครอบครัวก็มาจากคน บ้านนอกคนชนบทเหมือนกัน ก็อยู่ด้วยกันก็เข้าใจ เวลาครูสุขีหาปลามากับครูสมศรีแกก็จะชอบกินปลาทำปลาทำอะไรกิน นะ บางทีก็ถ้ามีมากก็ทำปลาร้าทำอะไรบ้าง เรื่องงานเนาะกับ เพื่อนร่วมงานกับการทำงาน จริงๆการอยู่ในโรงเรียนเนี่ย กับทุกคนให้ ครูสุขีให้ความสำคัญ กับครูทุกคน เป็นการให้เกียรติเขาด้วยซ้ำไปแล้วก็ มีกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน โดยเฉพาะโรงเรียนพลับพลาชัยพิทยาคมเนี่ย เป็น โรงเรียนที่อยู่แล้วประทับใจแต่ละคนที่เคยมาอยู่แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ประทับใจ
พี่ขีเป็นพี่ที่น่ารัก ให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่อง ถ้าเห็นหน้าพี่ขีแล้วก็ต้องหัวเราะและยิ้มไว้ก่อนไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดจากสาเหตุอะไร แต่คุยด้วยทีไรมีความสุขทุกที แล้วก็ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็ตามพี่ขีสามารถเป็นที่ปรึกษาให้ได้อย่างดีค่ะ รักมาก
การทำ ถามว่าถ้าทำไมมาเป็นครู ส่วนหนึ่งก็คือพ่อเป็นครูด้วยเคยเห็นพ่อ สอน ก็ รู้สึกว่าการได้ทำอะไรเพื่อสังคมตามกำลังความสามารถที่มี โดยเฉพาะกับเด็กเยาวชน รู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจ ทำให้เกิดพลังในการต่อสู้แต่ละวันไปเพราะว่า เด็กแต่ละครั้งแต่ละวันแต่ละปี จะมีคนให้เราได้เรียนรู้ ไม่มีวันที่สิ้นสุด กับ กับเด็กนะแล้วก็ได้ทำงานตามที่เราชอบ ที่ถนัด กับงานกับ ทุกสิ่งรวมแล้วเนาะในในในชีวิตก็คือเป้าหมาย สูงสุดก็คือ อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนอยู่อยู่ที่บ้านอยู่ในชุมชนเราก็มีความสุขกับชุมชน นะมีงานสังคมงานอะไรต่างๆเราก็อยู่ ไงอยู่โรงเรียนเราก็มีความสุขกับการอยู่โรงเรียน สุดท้ายก็คือเป้าหมายสูงสุดก็คือ มีชีวิตอย่าง พอเพียง นะไม่เดือดร้อน นะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนและก็ตัวเองก็ไม่เดือดร้อนด้วย เพียงเท่านี้
คุณครูปณิสราปามุทา ซึ่ง ในเรื่องของการเรียนการสอนนั้น คุณครูปณิสรานั้นถือได้ว่าเป็นคุณครูที่มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีความเสียสละ ในการที่จะดูแลนักเรียนทั้งในเรื่องของการเรียนการสอน ตลอดจนในเรื่องของการดูแลนักเรียนในที่ปรึกษา เป็นอย่างดี ทางโรงเรียนรู้สึกดีใจที่โรงเรียนนั้นได้มีคุณครูที่มีบุคลิกลักษณะแบบนี้ในการที่จะมาดูแลนักเรียนหรือว่าดูแลลูกๆ ส่วนในเรื่องของอาการทำงาน คุณครูมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ เมื่อได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ใด คุณครูจะมีความ พยายามอย่างยิ่งที่จะปฏิบัติหน้าที่นั้นอย่างเต็มใจ แล้วก็เต็มกำลัง เต็มความสามารถ อยากจะขอเรียนว่านี่คือความภาคภูมิใจ ของโรงเรียนพระพาชัยพิทยาคม ที่มีบุคลากรที่มากด้วยความรู้ประสบการณ์และความสามารถค่ะ
เอ่อเท่าที่ได้สัมผัสกับคุณครูสุขีโดยตรง แล้วก็ทางอ้อมที่รู้จักกันมาก่อน เมื่อสมัยที่คุณครูสุขียังไปเป็นวิทยากร เช่นวิทยากรลูกเสือชาวบ้านนะคะ แล้วก็เป็นวิทยากรต่างๆให้กับทางสพมสามสิบสองในเรื่องของวิชาการ ยอมรับว่าคุณครูสุขีนะคะเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติพิเศษจริงๆ เป็นคนที่หลายๆคนเนี่ยคาดไม่ถึงว่าครูสุขีจะเป็นบุคคลที่ที่เพียบพร้อมในทุกๆด้าน มีความสามารถรอบด้านจริงๆ อย่างอย่างในกรณีที่คุณครูขึ้นพูดหน้าเสาธงนะคะ ดูภาพรวมของคุณครูสุขีแล้วเนี่ย เวลาที่ขึ้นพูดที่หน้าเสาธงกับนักเรียนเนี่ย ไม่มีวันไหนเลยที่นักเรียนจะไม่ได้หัวเราะนะคะ คุณครูจะมีมุกตลกต่างๆนะคะ ที่ทำให้นักเรียนเกิดความสนใจ นักเรียนจะไม่คุยกัน ไม่พูดคุยกันนะคะ ตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นความสามารถพิเศษของคุณครูสุขีใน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 ด้านของบุคลิกภาพของคุณครู แล้วการใช้คำพูดของคุณครูนะคะ ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม คุณครูก็เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ด้วยนะคะ จากการที่ได้สัมภาษณ์หรือสอบถามคุณครูที่อยู่ในกลุ่มสาระเดียวกัน จะยอมรับการทำงานของคุณครูสุขี แล้วอยากให้คุณครูสุขีเนี่ยเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระตลอดกาล <laughs> นะคะคุณครูทั้งโรงเรียนก็ยอมรับความสามารถของคุณครูสุขีเช่นเดียวกันว่าคุณครูมีบุคลิกภาพที่ที่เป็นบุคคลที่น่าน่าปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะน่าคบหาสมาคมด้วยนะคะสำหรับนักเรียนก็เช่นเดียวกัน ในรายวิชาที่คุณครูสอนนะคะคุณครูจะเตรียมการสอนเป็นอย่างดี มีสื่อประกอบการเรียนการสอนมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้นะคะแล้วก็มีการบันทึกหลังสอนอย่าง ในกรณีที่ดิฉันเองได้ได้เปิดดูแผนการจัดการเรียนรู้ของคุณครูนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของ การจัดการเรียนการสอนแล้วความสามารถพิเศษไม่ว่าจะเป็นพิธีกรของอำเภอพิธีกรของงานต่างๆงานที่เป็นงานพิธีการงานที่เป็นมงคลต่างๆหรืองานอวมงคลนะคะงานศพงานอะไรอย่างเงี้ยครูสุขีทำได้ทุกอย่างเลยนั่นคือความสามารถรอบด้านจริงๆแล้วนอกจากนั้นคุณครูก็ยังสามารถพิเศษก็คือเอ่อทำนาของโรงเรียนเกษตรอินทรีย์นะคะก็คือเป็นผู้ที่รับผิดชอบไร่นาของโรงเรียนพระพลาชัยแล้วก็มีผลผลิตออกมาจำนวนมากสามารถที่จะขายได้ผลผลิตเมื่อปีที่แล้วนะคะนาของโรงเรียนเราขายข้าวได้ประมาณ สี่แสน กว่าบาทนี่ก็คือส่วนหนึ่งเป็นผลผลิตของคุณครูสุขีค่ะ
ครูสุขีเป็นคนน่ารัก
เออ
ครูสุขีเป็นคนน่ารักใส่ซื่อใจดีตัวสูง แต่โหดแต่โหดอย่างหนึ่ง
ยังไง
สอนนักเรียนสอนนักเรียนดี แล้วก็เป็นครูที่ดีของห้องสามทับสามแล้วก็น่ารักแล้วก็ใจดี
แบบนี้
เป็นคนดีครับ เป็นครูประจำชั้นที่ดีเลยครับสอนก็เก่งครับ เหมาะแล้วครับที่จะได้รับตำแหน่งนี้ครับ
ยุ้ยว่าไง
ครูเป็นครูที่น่ารักค่ะอัธยาศัยดี เป็นคนกันเองเหมาะแล้วค่ะที่จะได้รับตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษค่ะ
เขาจะลง
ดูเรา อยู่ทุกวัน ครูคะรู้ไหมกระดาษทรายแผ่นนั้น นั่นเองขัดเกลาเราจนได้ดี อยากให้วันนี้ครูได้รู้และได้เห็นว่าครูทำให้เป็นอย่างนี้ จากวันวานแม้พวกเรานั้น ไม่ค่อยดีแต่เรามีวันนี้เพรา ครู แต่ครูคะรู้ไหม ที่ครูคอยว่าเรา ดุเรา อยู่ทุกวัน ครูคะ